ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะครับช่วงฮิตส่งท้ายวันนี้พี่ก๊อฟเรามีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมครับ
เรื่องดีๆครับนี่นะครับภาพนี้เลยนะครับหมอก๊อฟ
อ่าคุณผู้ชมยังจำกันได้ไหมที่ที่แล้วเราพูดถึงน้องคนนี้
ทีที่แล้วเราพูดถึงน้องคนนี้ที่เขาช่วยคุณแม่กวาด
กวาดขยะโดยไม่อายเลยอืม
ขยะ นะครับใช่ตอนนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับน้องนะครับน้องสุพนัทศรียอดนะครับซึ่งตอนนี้ทางกทมเนี่ยนะครับมอบทุนการศึกษาให้แล้ว
ยกย่องเป็นเด็กกตัญญูอ่ามอบทุนการศึกษาให้
ใช่ เพราะว่าการทำความดีที่ไม่อายนี่เอง
น่ายินดีมากๆเลยครับ
นี่ เย้ตบมือให้นะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวของฮิตส่งท้ายครับสวนกระแสเลยเพราะว่าเขาบอกว่ารถยนต์เนี่ยในกทมเยอะมากนะครับ
ครับผม เยอะมากจริงๆพี่
ถ้าเกิดรถเยอะอย่างนี้ครับคุณผู้ชมแล้วรถคุณผู้ชมเกิดมีคนอื่นมาขโมยไปล่ะ
อ่า
รถสูญหายทำยังไงล่ะ
อ่า
มันมีเบอร์โทรศัพท์ด่วนครับให้คุณผู้ชมได้จำเอาไว้นี่ครับ
รถหายแจ้งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับย้ำรถหายแจ้งหนึ่งห้าเก้าเก้าครับผม
แจ้งแล้วเราจะเจอรถเลยเหรอครับ
ก็ไม่แน่ใจอะพี่
เขาจะวอไปที่สถานีตำรวจ
อ่า ครับผม
นะครับทุกสถานีเลยป้อมต่างๆเลยเขาจะดักสกัดจับเราเลยไม่ใช่สกัดจับรถของเราที่หายไปบอกเลขทะเบียนบอกอะไรให้เรียบร้อยก็มีเว็บ
อืม ฮะ <laughs> อ่า
วี โรสคาร์ ดอท คอม ด้วย
ถ้าสงสัยปุ๊บก็ต้องรีบโทรแจ้งเลยงั้นเรามาพูดถึงสิบพื้นที่เสี่ยงที่รถหายบ่อยมากที่สุดนะครับพี่ก๊อฟ
ใช่ อยากรู้จังเลยว่าซอยไหนบ้างที่เราไปจอดรถทิ้งเอาไว้แล้วโอกาสรถจะหายครับอ่ะไล่จากอันดับที่สิบเลย
อืม ครับผม
อันดับที่สิบนะครับเป็นที่ตลาดรามอินทรากมสอง
อืมอันดับเก้าแล้วครับ
อันดับเก้าครับเป็นซอยเฉลิมพระเกียรติสิบสี่รู้จักไหมครับอยู่แถวไหนเอ่ย
ไม่รู้จักเลยพี่
นะฮะอันดับแปดอ่อนนุชสี่สิบสี่ครับอันดับเจ็ดล่ะ
อันดับแปด อืม อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ใครก็จะไปจอดที่อนุสาวรีย์กันเนาะ
ก็ช่างหายเนาะพี่เนาะอันดับหก
เนาะก็จอดแล้วก็ควรหาอยู่หรอกอ่าที่อันดับหกครับ
สนามหลวง
สนามหลวงนะฮะอันดับห้าครับซอยพหลโยธินห้าสิบสอง
ครับ
นะครับอันดับสี่ครับซอยลาซานสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้าอันดับสามเป็นซอยสุภาพงศ์ครับ
ครับ
อันดับที่สองครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยเจ็ด
และอันดับที่หนึ่งครับสุดฮิตเลยพี่
ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งโอ้โหนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยพื้นที่เสี่ยงนะครับแต่ผมว่าถ้าคุณผู้ชมไปจอดที่ไหนแล้วไม่ได้ดูแลรถตัวเองให้เป็นอย่างดีมันก็หายได้เหมือนกัน
หนึ่งร้อยหนึ่งอืม ครับผม งั้นเรามีวิธีป้องกันรถหายมาอ่าแนะนำกันครับผมอันดับแรกเราต้องล็อกรถมากกว่าหนึ่งจุดครับ
มีสิครับ ยังไงครับล็อกตรงไหนบ้าง
ก็ไม่ได้ล็อก ล็อกกุญแจล็อกพวงมาลัยล็อกนู่นล็อกนี่ล็อกเบรกล็อกให้หมดเลยพี่
ล็อกให้เรียบร้อยนะครับอยู่อย่างตรงนี้เนี่ยล็อกตรงล้อด้วยนะครับก็ช่วยได้อันดับที่สอง
อ่า อันดับสองไม่จอดในที่เปลี่ยว
อืม
อันดับที่สามนะครับไม่นำสำเนาคู่มือของรถเนี่ยครับเก็บเอาไว้ในรถอืม
อ่านะครับอันดับที่สี่คือติดตั้งสัญญาณการขโมยไว้และถ้า ข้อที่ห้าก็คือ
ไม่ให้ผู้ที่เราไม่รู้จักยืมรถและอันดับที่หกครับเมื่อเราซื้อรถมือสองนะครับเราต้องเปลี่ยนกุญแจเปลี่ยนอุปกรณ์ล็อกทั้งหมดของรถครับผม
ครับ ใช่เพื่อความปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมต้องเช็คให้ดีๆก่อนที่จะให้ใครยืมขับไปแล้วก็อุปกรณ์ล็อกต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญนี่เองครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับผม
ต้องเช็คจากตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่เป็นพยานให้ตัวเองดีที่สุดก็น่าจะไม่พ้นตัวเองนั่นแหละครับ
ตัวเราเองครับผม
นะครับหนึ่งห้าเก้าเก้าหรือ วี โรสคาร์ ดอท คอม
ครับผมวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาเสนอครับผม
นะครับก็จะช่วยได้ อ่าทำอะไรครับ
เสื้อผ้ากรีกไลท์ครับผมมีงานกรีกไลท์ Big Summer Sale สองพันสิบสาม นะครับผมจะจัดที่ The Square บางใหญ่ครับผมวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายนปีปีพศนี้นะครับผมมีสินค้าราคาพิเศษลดมากถึง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
น่าสนใจมาก
เสื้อกิกไลท์เท่ๆเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องให้เราโชว์ในรายการด้วยนะ
สัปดาห์หน้า
ไม่งั้นไม่ยอมนะอ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวสาระของสุขภาพนะครับที่เราออกมาเป็นวาไรตี้อารมณ์ดีเนี่ยก็คงจะเต็มอิ่มสำหรับคุณผู้ชมแล้วนะครับเสื้อผ้าสุดเท่ของหมอกอล์ฟแล้วก็น้องไอซ์นะครับ
อ่าสัปดาห์หน้าครับผม อืม ของวันนี้นะครับ
ครับมาจาก Hybrid Outfitter นะครับซึ่งก็มีสาขามากมายเลยนะครับที่เซ็นทรัลส่วนใหญ่จะอยู่ตามเซ็นทรัลเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะพระรามสามพระรามเก้าหรือรวมไปถึงเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด
สนับ ครับผม อืม
พัทยาก็มีนะ
มีด้วย
หลายที่เลยนะครับ
ครับผมก็ไปเลือกชมเลือกดูได้นะครับผม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์คุณภาพดีๆนะครับ ดี ที เอ็กซ์ Fiber จาก tgi เครื่องดื่มอร่อยๆนะครับจากชา
ครับ
t7
ครับผม
นะครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการฮิตติดหมอได้นะครับทุกวันอังคารครับสดเวลา
สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มครับ
ทางช่อง
อ่า True เจ็ดสิบเอ็ด True สามสิบเก้า แล้วก็จาน พี เอส ไอ ช่อง ยี่สิบสาม ครับผม
ครับถ้าเกิดจะดูสดไม่ทันดูรีรันล่ะครับ
อ่าวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาและวันเสาร์เวลา
ครับ
แปดโมงเช้าครับผม
ครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากติดต่อทางรายการหรือว่าติดต่อหมอกอล์ฟ
อ่าติดต่อโฆษณา
ติดต่อโฆษณาก็สามารถติดต่อที่หมอกอล์ฟได้นะครับ
ครับผม
ครับเรื่องราวดีๆเนี่ยมีให้คุณผู้ชมได้ชมสดนะครับทุกวันอังคารสี่ทุ่มนะครับแต่สำหรับวันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้ว
หมดเวลาแล้วน่าเสียดายมาก
ครับผมเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ